มาร้องเพลงสักเพลงก่อนจะไปแล้วนะ ขอกราบขอบคุณ ที่ให้ความรักความอบอุ่น ให้แม่โชคนี้นะ จากบ้านมาไกล ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งทุกอย่างมา กราบขอบพระคุณทุกทุกคนทุกท่านที่ได้ไปอยู่พักอาศัยไม่ว่าอยู่ผัวฝรั่ง ก็ตามนะ ที่ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ให้ความรักความเมตตาอบอุ่น เก็บแม่โชคนะ แม่จัน มาไกล ก็เพราะความซื่อสัตย์มา ไม่ว่าจะอยู่กับผัวก็ซื่อสัตย์ตลอดมาเป็นคนใส่เพิ่นก็ซื่อสัตย์ได้ไม่โซมนะ มาอยู่กับผัวฝรั่งนี่ก็บอกแวกบอกบอกแวกนะบอกแวกพุ่นนะ เพราะอย่าง เพราะว่าความซื่อสัตย์นะมันก็ดีกับเขาล่ะ แล้ววอกแวกไปเนี่ยสมมติว่าเขา เราน่ะไปเที่ยวเนี่ย เราให้ทิปนักร้องได้ หรือว่าไปเที่ยวโฮสเทสเราก็ให้ทิปเขาได้ นั่นคือไปเที่ยวแต่ว่าแม่ส่งเนี่ยถึงจะขี้เลี้ยวขี้เหร่จะไม่ได้เป็นคนสวย แต่เรื่องให้เงินผู้ชายเนี่ยบ่มีนะ ไม่ได้กินนะ เออ ไม่ใครใครมาหรอกเพราะเรารู้ว่าความรักน่ะ คิดว่าเขามารักเราเหรอเราส่องกระจกดูแต่ แต่เป็นคนสวยเรารู้เราให้กำลังใจที่แม่โชคพูดว่าตัวเองสวยเขียนว่าเราสวยเราให้กำลังใจให้พลังงานที่ สมบูรณ์แบบให้เราเอง ไม่โชคบางคนก็ว่าเอ้ยบงามพอหน่อยเขียนว่าสวยไม่โชคคนสวยไม่โชคคนเขียนให้กำลังใจเขียนให้สิ่งที่ดีตัวเราเพราะพลังที่ดีมันก็เข้ามาใช่ไหมล่ะ เหมือนเราเนี่ย ตอนที่เราสวยออกกล้องเวลาในกล้องมันมีแอปเยอะเราก็ผูเราก็จะมีพลังอย่างหนึ่ง ที่อยากจะทำคลิปใช่ไหมล่ะ ถ้าเรากำลังถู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 เรา ไม่ได้สวยอะไรเนี่ย เราก็ไม่มีพลังงานไงเราก็อยากเราก็อยากเปิดเผยทุกทุกช่วงเวลาแหละแต่ช่วงเวลาที่เปิดเผยอยู่กับผัวนะเปิดได้ เพราะผัวน่ะตัวจริงเราจะทาแป้งรองกี่ไม่รอง ตัวจริงน่ะ เขาไม่ได้สนใจเขาแบบว่าเดินผ่านก็เหมือนกับว่าเราเป็น วิญญาณหรืออะไรนี่นา ล่องหน <laughs> อะไรแบบ สวัสดีนะคะขอกราบขอบพระคุณแฟนเพลงที่ให้รับความอบอุ่นมอบให้แม่โชคนะ ถึงมีเงินมีทองไป ก็ไม่ลืมว่าเจ้าของมาจากที่ใดเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอกราบขอบพระคุณ ก่อนจะลาจากกันไปถ้าถ้าพูดดังกว่านี้ผัวจะตื่นมา สวดได้แบบนี้ ฝรั่งนี่เป็นตาซังเด้ สิบอกให้ เขาต้องปราบปราม อยู่ไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปหาผัวใหม่หรือหาเมียใหม่บางคนก็ว่าสิล่ะ โอ้ยบอกเรื่องบางคนก็ว่าโอ้ยยังมาไปเลยหรอก บางคนก็ว่า เออเดี๋ยวนะเขาบอกว่าไงที่แบบว่า อ่า เออ ผัวป่าแล้วหาใหม่นะ หาผัวใหม่นะ ผัวใหม่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีห่างๆเขามาแบบไหนโซกหมานเขามาแบบไหนจะสวยเท่าไหน ถ้าดวงเขามายังไปหายังตกฟ้าอีก ตกไกลหมายถึงตกฟ้ายิ่งไปหายิ่งไม่ดีไปอีก อืม ประมาณนั้นแหละไม่ใช่ว่าผัวใหม่จะดีที่สุด ถ้าไปเจอผัวใหม่ที่แบบ ทั้งโศกทั้งเขาไปอีกอะตาย นะใช่ไหมล่ะ อย่าคิดว่าผัวใหม่จะดีเสมอ ถ้ามีผัวดีก็รักษาไว้ถ้ามีของดีรักษาไว้ รักษาไว้ได้ก็เป็นกรรมของใครของมันมันมาค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะ ไปแล้ว <laughs>